สวัสดีครับ วันนี้แมนมีที่ดินทำเลทองทำเลดีมานำเสนอครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนน4 เลนครับ ซื้อที่ดินปีนี้ขายเอากำไรปีหน้าครับผม ที่ดินแปลงนี้จะติดถนน4 เลนเส้นหลักเลยครับ ขาเข้าตัวอำเภอด่านขุนทด ราคาที่ดินตามท้องที่อยู่ประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านต่อไร่ครับ แต่เจ้าของที่ได้ร้องขายต่ำกว่าราคานี้ครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังที่ดินแปลงนี้กันเลยครับ สำหรับบรรยากาศด้านบนที่ดินแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะติดถนน4 เลนเลยครับ เป็นขาเข้าอำเภอด่านขุนทดครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถจะมาเปิดกิจการหรือว่าเปิดธุรกิจต่างๆได้ครับ ถ้าท่านใดที่เล็งเห็นว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะทำประโยชน์หรือว่าเปิดกิจการอะไรนะครับ ก็สามารถมาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วก็มาจัดสรรที่ดินแปลงนี้ทำอย่างที่ท่านต้องการ หรือว่าเปิดกิจการอย่างที่ท่านต้องการได้เลยครับ หรือว่าท่านใดที่เล็งเห็นที่ดินแปลงนี้จะทำกำไรให้ท่านในอนาคตแล้ว สามารถมาซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อที่จะทำกำไรได้ในอนาคตครับ เดี๋ยวไปรับชมที่ดินแปลงนี้กันต่อเลยครับ สำหรับด้านหน้าที่ดินแปลงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน4 เลนด้านหน้าที่ดินของเราเลยครับ แมนจะเริ่มขายที่ดินแปลงนี้กันแล้ว ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number 279 ครับ ซื้อที่ดินปีนี้ปีหน้าขายเอากำไรกันนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ติดถนน4 เลนหมายเลข 2148 เป็นขาเข้าตัวอำเภอด่านขุนทดเป็นถนนเส้นหลักครับโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 10 ไร่ 133 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 650,000 บาทต่อไร่ครับ 650,000 บาทต่อไร่เอง ราคาตามท้องที่อยู่ที่ 800,000 ถึง 1 ล้านนะครับ และถ้าท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนได้ที่ 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์แมนด้วยนะครับ แอดไลน์ ID แมนมาได้ครับ เดี๋ยวแมนจะส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมไปให้ชมครับ และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ติดถนน4 เลน ทิศเหนือกว้างประมาณ 54 เมตร ทิศใต้กว้าง 116 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 189 เมตร ทิศตะวันตกกว้าง 237 เมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ครับ ลักษณะรูปร่างที่ดินจะเป็นรูปร่างคล้ายน้ำเต้าครับ น้ำเต้าก็จะเป็นน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองนะครับ คนจีนก็จะถือว่ารูปน้ำเต้าเป็นรูปที่ดีมากครับผมไว้สำหรับเก็บเงินเก็บทองครับ และที่ดินแปลงนี้ยังจะหันหน้าไปทางทิศเหนืออีกด้วยครับ ทิศเหนือก็เป็นทิศที่มงคลมากๆครับ ถือว่าที่ดินแปลงนี้ครับมีรูปร่างลักษณะที่ดีมากๆเลย แล้วก็สิ่งสำคัญด้วยจะติดถนน4 เลนด้วยครับ สามารถซื้อไว้เก็บเก็งกำไรได้ครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้จะราคาถูกกว่าท้องตลาดครับ หรือว่าถ้าจะซื้อนะครับไม่รู้จะทำอะไรก่อนครับ ก็สามารถซื้อปีนี้ทำบ้านสวนเล็กๆอยู่ได้ครับ ไว้พักผ่อนแล้วก็ปีหน้าสามารถขายได้ทำกำไรแน่นอนครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับทางที่เราได้เดินมาไม่ใช่อยู่ในที่ดินของเรานะครับ เป็นทางของเพื่อนบ้านครับ แมนใช้ในการเดินเฉยๆครับผมแมนเดินเข้าเพื่อที่จะมาอธิบายที่ดินแปลงนี้ครับ และด้านในของที่ดินแปลงนี้จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับผม ด้านในที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ให้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นที่นาครับ เป็นที่นาลุ่มครับผมด้านหลังจะเป็นที่ดอนครับ ดอนสไลด์ลงมาถึงด้านหน้าจะเป็นที่นาแล้วก็จะเป็นถนนสี่เลนครับ ลักษณะดินจะเป็นดินแดงนะครับ ดินแดงผสมดินทรายครับ เป็นดินแดงล้วนๆนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับแมนไม่อยากให้โฟกัสอยู่ที่บริเวณที่ดินครับแมนอยากให้โฟกัสอยู่ที่ราคาถูกแล้วก็ติดถนน4เลนครับผม ถนน4เลนราคาถูกเราสามารถมาทำกำไรแล้วก็สามารถมาเปิดธุรกิจกิจการได้ครับ ฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้ประมาณ 300 เมตร ตอนนี้กำลังจะเปิดร้านอาหารอยู่นะครับผมแล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะใกล้ตลาดนัดตลาดสดหนองสวง 5 กิโลเมตรครับใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นร้านสะดวกซื้อวิทโก้ใกล้ร้านทองร้านขายแมทหรือว่าร้านอาหารต่างๆครับ 5 กิโลเมตรครับ ใกล้ปั๊มน้ำมัน PT 10 กิโลเมตรครับใกล้มอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน 15 กิโลเมตรใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชที่ตัดใหม่ครับ 17 กิโลเมตรครับ และบริเวณที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ในแหล่งชุมชนตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับและที่ดินแปลงนี้จะห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดเพียงแค่ 13 กิโลเมตรครับห่างตัวอำเภอขามทะเลสอ 20 กิโลเมตรครับหรือว่าจะห่างตัวเมืองโคราชของเราเพียงแค่ 40 กิโลเมตรเท่านั้นครับหรือว่าท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับผมห่างเพียงแค่ 260 กิโลเมตรครับสามารถเดินทางมาตามถนนมิตรภาพสาย 2 แล้วก็เลี้ยวเข้าทางอำเภอขามทะเลสอครับเลี้ยวเข้ามาเดินทางมาเรื่อยๆครับประมาณเพียงแค่ 20 กิโลเมตรก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้กันแล้วครับ แมนจะทบทวนอีกครั้งครับผมที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเนื้อที่ 10 ไร่ 133 ตารางวาเจ้าของที่ร้องขาย 650,000 บาทต่อไร่ครับที่ดินอยู่ที่ตำบลด่านในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และสำหรับคลิปนี้แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยครับแล้วก็กดติดตามแมนเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนแล้วก็ได้พบกับที่ดินใหม่ๆที่แมนได้นำเสนอครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ